สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่ตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยบ่ายเซียนบ้านนอก วันนี้ก็มาทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยเรตติ้งดีที่สุดนะครับในประเทศไทยมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ท่านใดครับหาตัวช่วยอยู่ก็แนะนำครับตัวช่วยมวยตู้มวยหูเซียนบ้านนอกนะชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูบรรยากาศตัวเงินเน้นพักยก เน้นบรรยากาศบอกสมาชิกหมดครับข้อมูลที่มีประโยชน์ภาคราคาจริงส่งให้สมาชิกเล่นหน้าตู้อย่างมีประสิทธิภาพครับรายวันพฤหัสศุกร์วันละ200เสาร์อาทิตย์วันละ300รายเดือนเดือน 1,000 ครับรายสัปดาห์สัปดาห์ละ600สนใจติดต่อไปที่ไลน์ GOOGLE 9797 หรือโทร 0712514440 วันพฤหัสช่องทรูแล้ววันศุกร์2ช่องทรูวันเสาร์3ช่องวันที่3ช่องครับมาครับเป็นครอบครัวเดียวเซียนบ้านนอก ก็มาทำการวิเคราะห์วิจารณ์แล้วคู่หนึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่1รอบ8คนสุดท้ายกอเต่าเพชรสมนึกเจอเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยในพิกัด114 ปอนด์ กอเต่าเพชรสมนึกครับลูกรัก7สีแล้วครับ8 1 10 1ชูสวนให้ตลอด กอเต่าเพชรสมนึกก็เป็นมวยเข่าครับเปิดเกมเตะต่อยสาดแข้งคล้องรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงต่อใจปลายแรง ฟอร์มหลังก็มาชนะคะแนนไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างชนะคะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี ไฟล่าสุดครับมาชนะคะแนนเพชรนำชัยสจต้งปาจีน 20 กุมภาพันธ์วันนั้นชูสวนรับดูแพ้ครับกรรมการช่วยชนะ วันนี้เจอเพชรสังวานสอสมานกามิน ซ้อมที่สอสมานกามินนะเป็นมวยขวาเปิดเกม ล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นครับสมองมวยคิวมวยดีบูดุดัน ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติชนะคะแนนก่อเต่าเพชรสมนึก ไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนกับฉลามดำนายกเอท่าสารา 20 กุมภาพันธ์ 65 ช่อง7สี กูเรียบชอบไปที่เพชรสังวานสอสมานการเป็นนับดูรูปร่างได้เปรียบสมองมวยคิวมวยดีกว่าเยอะราคาไหนต้องเล่นมาก่อนครับจะชนะกอเต่าเพชรสมนึก คู่ที่2เป็นมวยรอบ8คนครับรอบปูนเสือครั้งที่21เดชภาคินศิษย์กำนันจีรวัฒน์เจอวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี เดชภาคินศิษย์กำนันจีรวัฒน์เป็นมวยชาวสงขลานะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเตะต่อยปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าเสียบแรงครับ ฟอร์มหลังมาชนะแตกยกที่4เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ ชนะคะแนนคุณศึกสอฤชพันธ์ไฟล่าสุดก็มาชนะคะแนนคุณศึกสอฤชพันธ์ครับ27 กุมภาพันธ์ 5ช่อง7สีวันนั้นคุณศึกชุดผู้ไม่ได้ นี่เจอวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือว่าวุฒิกรปอเพชรศิริเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มตีเหนียวแน่น บูดุดันครับหัวจิตหัวใจดี ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนไฟพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนชนะคะแนนเพชรมงคล สวนหลวงรถยก ไฟล่าสุดแพ้น้องสี่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์7 กุมภาพันธ์ 5ช่อง7สี คุณเรียบไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นที่เดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัฒน์ดูว่าอาวุธหลากหลายกว่าหัวจิตหัวใจเก่งกว่า ตีนหน้าฝีมือมวยดีกว่าครับจะชนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี คู่ที่3เป็นเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์เจอโฟกัสเอสสันป่าตองในพิกัด128 ปอนด์ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์เป็นมวยกรุงเทพเปิดเกมบู๊ดุดันครับทรหด เตะได้แรงต่อยได้แรงบอดใหญ่ปลายแรงลูกเก่งก็คือเขาลอยครับ ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแพ้คะแนนกาก้ายูฟ่าแป๊ะมินบุรี ไฟล่าสุดมาชนะในราชศักดิ์ที่เด็ก99ที่ลุมพินี วันนี้เจอโฟกัสแอสสันป่าตองเป็นมวยชาวเชียงใหม่นะครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนสมองมวยคิวมวยดีหลักเหลี่ยมดีตัวนี้อาวุธออกได้รวดเร็วฟอร์มหลังมาชนะน็อกที่3ยอดเพชรพอเจริญแพทย์ชนะน็อกที่2เฉียบปอพงสว่าง ไฟล่าสุดโชว์ไว้สวยเลยครับชนะน็อกที่4พลังบุญว สันใต้ครับ20 กุมภาพันธ์ 65ช่อง7สี คู่นี้ผมชอบที่เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับผมดูว่าช่อง7จะชกดีเป็นพิเศษครับจะชนะโฟกัสแอสสันป่าตอง คู่เอกครับคู่สี่รณชัยตอรามอินทราเจอกับคมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือในพิกัด126 ปอนด์27 ปอนด์ครับรณชัยมา107คมเพชรมา126รณชัยตอรามอินทราหรือว่าแก้วล็อก2เป็นมวยชาวจังหวัดอุบลธานีครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายสมองมวยคิวมวยดีครับอาวุธออกได้รวดเร็วครับอาวุธออกได้รุนแรงด้วยฟอร์มหลังมาเพชรชนะคะแนน คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือแพ้คะแนนพิชันฉายพีเค มาแพ้คะแนนสมิงดำโฉจรบุญไฟล่าสุดชนะคะแนนคมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือ9 มกราคม 65ที่ราชดำเนิน วันนี้เจอคู่ปรับครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือเปลี่ยนเป็นคมเพชรโชคบางแสนนะครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีสาดแข้งโต้ขวางหน้าดันแทง สมองมวยคิวมวยเรียบชกสนุกตัวนี้ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงแพ้คะแนนรณชัยตอรามอินทรา ไฟล่าสุดครับโชว์ไว้สุดสวยครับชนะคะแนนสมิงดำชอจารบุญ27 กุมภาพันธ์ 65ที่ช่อง7สี คู่นี้ผมชอบที่คมเพชรโชคบางแสนนะครับดูว่าร่างกายช่วงหลังเข้าที่เข้าทางครับ จะชนะรณชัยตอรามินทานะครับ ก็ฝากแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับ และขอท่านโชคดีมีชัยนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงทัศนะเบื้องต้นนะครับในสายใน รอฟังในสายดีกว่าครับ ขอท่านเล่นมวยครับเข้าตัวถูกแต่งตรงทุนกินสองข้างครับสวัสดีครับ